ดิฉันพอรู้อย่างนี้ปุ๊บถามเลยแล้วปกติเนี่ยรัฐให้ค่าน้ำค่าไฟหรือเปล่าที่นอกเหนือจากค่าหัวก็บอกว่าได้โรงพยาบาลเนี่ยได้แต่ได้อยู่ได้แค่ครึ่งปีใช่ไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ได้แค่ประมาณ สองสาม เดือนเท่านั้นนะที่เหลือเนี่ยที่ผ่านมามันก็ใช้เงินบำรุงนี่แหละค่ะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่งานนี้เนี่ยก็ในแง่มุมหนึ่งก็อาจจะต้องขอบคุณกฤษฎีกาที่ทำให้ผู้ให้บริการและผู้รับบริการเนี่ยมาร่วมมือกันเพราะว่า <laughs> ได้รับกระทบไปทั่วนะคะที่ผ่านมาอาจจะกระทบเฉพาะผู้รับบริการเท่านั้นทีนี้ต้องมาฟังความเห็นของอาจารย์ภาคภูมิแสงกนกกุลนะคะเศรษฐศาสตร์สาธารณสุขและอาจารย์ก็ติดตามเรื่องกฎหมายการจัดระบบหลักประกันทางสาธารณสุขด้วยเรียนเชิญค่ะอาจารย์คะเศรษฐศาสตร์สาธารณสุขและอาจารย์ก็ติดตามเรื่องกฎหมายการจัดระบบหลักประกันทางสาธารณสุขด้วยเรียนเชิญค่ะอาจารย์คะ
ใหญ่ๆก็คือหนึ่งคือก็คือการร่างนโยบาย ขั้นตอนที่สองก็คือการร่างกฎหมาย แล้วก็ขั้นตอนที่สามคือการ ปฏิบัติงาน ซึ่ง ประเด็นที่เป็นปัญหา ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นปัญหาก็คือว่า เจตนารมณ์ที่เราร่างเนี่ยกับกฎหมายที่กับกฎหมายที่ที่ร่างเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กัน คือกฎหมายที่เราร่างเนี่ยมันไม่สามารถ เอามาปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของผู้ร่างได้นะครับ ซึ่ง <coughs> ไอ้กฎหมายพรบสองเอ่อ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติสองห้าสี่ห้าเนี่ย ในมุมมองของเศรษฐศาสตร์ก็คือว่าเขาสร้างเขาสร้างสปสชขึ้นมาในสปสชเนี่ยมันก็คือผู้ซื้อบริการ ซึ่ง รับเงินภาษีจากประชาชนเนี่ย เพื่อเป็นตัวกลางในการต่อรองเจรจาต่อรองกับผู้ให้บริการ ทำไมเราถึงไม่อนุญาตให้ ผู้ป่วยกับโรงพยาบาลติดต่อกันโดยตรงก็เพราะว่าเนื่องจากว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอำนาจต่อรองกับหมอน้อยแล้วผู้ป่วยไม่สามารถทราบได้ว่าหมอจะใช้จ่ายเงินไอ้สั่งจ่ายให้บริการโดยไม่จำเป็น แล้วก็เพิ่มภาระให้ให้ประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงสร้าง ผู้ซื้อบริการขึ้นมาเพื่อเพื่อเป็นอำนาจต่อรองขึ้น โดยเขาทำหน้าที่ ในการกำหนด ชุดสิทธิประโยชน์ แล้วก็คอยกำหนด คุณลักษณะ ของ ของไอของโรงพยาบาลต่างๆในรูปแบบการทำคอนแทรคสัญญา จ้างแต่ละปีนะครับ โดยสปสชเนี่ยจะให้เงินก้อนหนึ่งเป็นเงินเงินก้อนเงินก้อนปลายปิด ประจำปีแล้วก็ให้ ให้โรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยจัดการบริหารงบประมาณอย่างมีอิสรภาพ แต่ว่าความหมายของว่าใช้เงินอย่างอิสรภาพเนี่ยไม่ไม่ได้หมายความว่า แต่ละโรงพยาบาลเนี่ยจะเป็นอิสรภาพจากการถูกตรวจสอบการใช้เงินได้ เพราะว่าทุกๆสิ้นปีเนี่ยแต่ละแห่งต้องทำรายงานงบประมาณขึ้นมาว่าเขาใช้จ่ายเงินเป็นยังไงบ้างใช้จ่ายเงินผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่าแล้วก็จะมีการทำเปรียบเทียบ benchmarking ขึ้นมาเพื่อกระตุ้นให้เกิดเพื่อกระตุ้นให้โรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยใช้จ่ายงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าโรคหนึ่งเนี่ย โรคไข้เลือดออก ค่ารักษาโดยเฉลี่ยโดย ในแต่ละโรงพยาบาลคือหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าถ้าสมมติโรงพยาบาล B ค่าใช้จ่ายพุ่งขึ้นเป็นแปดร้อยบาท แสดงว่าโรงพยาบาล B เนี่ยมีการจัดสรรงบประมาณการใช้จ่ายงบประมาณที่มีปัญหาและไม่มีประสิทธิภาพซึ่งจะส่งผลให้ ปีต่อไปเนี่ย มีโอกาสที่สปสช.จะยกเลิกสัญญาไม่ทำสัญญาต่อ แต่ว่า ในของในของเอ่อระบบที่ สร้างผู้ซื้อบริการที่พัฒนาโดยโดยอเมริกาเป็นหลักเนี่ยมันแตกต่างกับของไทยตรงที่ว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของประเทศไทยที่ทำสัญญากับสปสช.เป็นโรงพยาบาลรัฐในขณะที่ของอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโรงพยาบาลเอกชน แล้วก็หมอ หมอของประเทศไทยเนี่ยเป็นข้าราชการในขณะที่หมอของอเมริกาส่วนใหญ่เป็นเอกชนเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเอกชนจะสามารถนำเงินต่างๆเนี่ยมาบริหารจัดการได้เป็นอิสระมากกว่าในขณะที่ปัจจุบันที่มีปัญหาคือว่าหมอกับโรงพยาบาลเป็นของรัฐจึงติดข้อกฎหมายของข้าราชการทำให้ไม่สามารถใช้จ่ายเงินได้ เอ่อเป็นอิสระเหมือนเหมือนของเอกชนนะครับ แล้วก็ ข้อข้อแตกต่าง อีกของเอ่อของของไทยก็คือข้อแตกต่างคือค่าตอบแทนที่ต่างกันระหว่าง ของหมอ ระหว่างภาครัฐเอกชนซึ่งซึ่งเป็นค่าตอบแทนที่ แตกต่างกันมากแล้วก็ข้อที่ห้าคือว่า เอ่อในในในของไทยเนี่ย ถึง เอ่อระบบ benchmarking มันยังไม่ดีพอถึงแม้ว่าโรงพยาบาลต่างๆบริหารงบประมาณ ขาดทุนในปีต่อๆไปก็มีโอกาสที่ได้รับการต่อสัญญา ต่อสัญญาได้เช่นกัน คราวนี้เรามาดูที่ เอ่อ ที่กฤษฎีกาเขาเขาเขา พิจารณามานะครับมันมีทั้งหมดอยู่ห้าประเด็นด้วยกันซึ่งเราสามารถแบ่งกลุ่มได้เป็นสามประเด็นใหญ่ๆคือว่าประเด็นที่หนึ่งคือ เอ่อการใช้เงินค่าหัวเพื่อชดเชย ชดเชยผู้ให้บริการที่ได้รับอุบัติเหตุจากการรักษา ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยเอ่อเงินค่าใช้จ่ายรายหัวที่ทาง ทางผู้ร่างนโยบายเขาออกแบบมาเนี่ยเขาไม่ได้คิด คือเขาไม่ได้คิด ถึง ความเสี่ยงที่เกิดการที่ที่จะได้รับอุบัติเหตุ คือเขาคำนวณจากการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขการเจ็บป่วย ของกลุ่มประชากรกลุ่มประชาชน โดยที่ไม่ได้คิดถึงเอ่อ เอ่อคิดถึงความเสี่ยงของผู้ให้บริการนะครับ แล้วก็ในมาตราที่สี่สิบเอ็ดเขาก็เขียนไว้ชัดเจนว่า เงินเงินส่วนนี้ เป็นเงินที่กันไปให้เฉพาะเยียวยาให้เฉพาะผู้รับผู้รับบริการที่ได้รับความเสียหายเท่านั้นไม่ได้ตีความให้ กับผู้ให้บริการ ส่วนกลุ่มที่สองก็คือว่า ใช้เงินค่าใช้จ่ายรายหัวเพื่อจัดการเพื่อจัดหาบริการสาธารณสุขให้ประชาชน ซึ่ง เป็นค่าใช้จ่ายประจำกับค่าใช้จ่ายให้กับหน่วยงานองค์กรอื่นแล้วก็ ค่าใช้จ่ายให้กับ ค่าตอบแทน สำหรับบุคลากรนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วอย่างที่บอกข้างต้นก็คือว่าเมื่อเราให้เมื่อ เมื่อสปสชให้เงินให้เงินก้อนก้อนปลายบิดขึ้นมาเนี่ยสปสชก็อนุญาตให้ โรงพยาบาลโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลจัดการเงินกองทุนนี้ได้อย่างอิสระ แต่ว่าบังเอิญที่ว่า มันติดอยู่ ข้อกฎหมายเนื่องจากว่า หมอเป็นข้าราชการแล้วก็โรงพยาบาลเป็นของรัฐ ค่าใช้จ่ายประจำพวก ค่าน้ำค่าไฟต่างๆเนี่ยมันไม่ได้บรรจุอยู่ในมาตราสาม ที่ในในพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่ง เอ่อ ซึ่งไอ้ประเด็นเนี้ยเราจำเป็นที่จะต้องเอ่อนำมานำมาแก้ไขในกฎหมายอนาคต แต่ว่าสิ่งสิ่งที่น่าสังเกตคือว่าค่าใช้จ่ายประจำเนี่ย มัน คือโรงพยาบาลสาโรงพยาบาลรัฐทุกแห่งเนี่ยเป็นเราให้บริการไม่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะของผู้มีสิทธิ์ประกันตนสามสิบบาทแต่เราให้ประกันเออเราให้บริการให้กับ ประกันสังคมและ สวัสดิการข้าราชการด้วยเช่นกัน ในขณะที่ค่ารายหัวของสามสิบบาทถูกแบ่งไปให้จ่ายกับค่าใช้จ่ายประจำในขณะแต่ว่าค่ารายหัวค่ารายหัว ของประกันสังคมและสวัสดิการข้าราชการไม่ได้ถูกแบ่ง มาใช้มาร่วมใช้จ่ายไอ้มาแบกภาระค่าใช้จ่ายประจำอันนี้ด้วย ซึ่งมันก็เกิดความไม่เป็นธรรมระหว่าง สาม สามประกันสามระบบประกันภัยก็คือปกติแล้วเนี่ยค่ารายหัวของสามสิบบาทคือประมาณ สามพัน บาทเนี่ยต้องถูกแบ่งประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจ่ายค่าน้ำค่าไฟในขณะที่ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าลงทุนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย พวก พวกผู้ประกันตน ประกันสังคมและสวัสดิการข้าราชการไม่ต้องเสียสักบาทเลยแต่ว่าได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันซึ่งประเด็นนี้เราควรจะต้องนำมาพิจารณานะครับ ส่วน ในประเด็นที่สามก็คือว่า ใช้เงินค่าหัวเพื่อ เพื่อป้องกันและส่งเสริมสุขภาพ ซึ่ง งบประมาณด้านป้องกันและส่งเสริมสุขภาพเนี่ยผู้ร่างนโยบายเขาได้การงบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่ารายหัวสามสิบบาทเพื่อการนี้อยู่แล้วแต่ว่า ค่ารายหัวของประกันสังคมและสวัสดิการข้าราช สวัสดิการข้าราชการพยาบาลข้าราชการเนี่ยไม่มีงบประมาณด้านนี้อยู่ด้วย แต่ว่าเมื่อโครงการส่งเสริมสุขภาพต่างๆเนี่ยที่เรา ล้านที่เรา ผลักดันออกมาทำมาแต่ละอย่างเนี่ยอย่างเช่นการให้การศึกษากับประชาชนในพื้นที่เราไม่สามารถแบ่งแยกกีดกันให้กับผู้ ให้กีดกันให้ผู้ ผู้ประกันตนสิทธิ ผู้ประกันตนของประกันสังคมกับสวัสดิการข้าราชสวัสดิการพยาบาลข้าราชการเนี่ยออกไปได้ โดยสรุปก็คือว่า สอง ผู้มีสิทธิประกันตนสอง สองระบบเนี่ยสามารถ profit profit การ การส่งเสริมสุขภาพโดยที่เขาไม่ต้องไม่ต้องร่วมแบบภาระในการจ่ายค่าใช้จ่ายนี้ได้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในอนาคตมีการ แก้ไขกฎหมายขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติของในระบบ ในประเทศที่ปกครองด้วยระบบประชาธิปไตยนะครับคือถ้าเกิดว่า ไอ้พรบสุขภาพเนี่ยเป็นกฎหมายลูกการแก้กฎหมายมันไม่ใช่เรื่องยากมันไม่ใช่กฎหมายรัฐธรรมนูญ การแก้กฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติผมยกตัวอย่างให้อย่างเช่นกรณีประเทศฝรั่งเศสเนี่ย เราจะมีการแก้กฎหมายสุขภาพทุกๆห้าปี ไม่ว่ารัฐบาลมาจากรัฐบาลไหนเราก็จะมีการแก้ทุกๆห้าปี โดยก่อนโดยสองปีก่อนที่จะครบกำหนดเนี่ย ก็จะมีการ เปิด Public Opinion แล้วก็ Public Debate เพื่อให้ภาคประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามา เข้ามามีส่วนร่วมเข้ามารีวิวว่ากฎหมายสุขภาพเนี่ยเราควรจะมีการแก้ประเด็นไหนบ้างเพราะว่าโลกปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากระบบสุขภาพมันก็เปลี่ยนแปลงเร็วด้วยเช่นกันการที่กฎหมายสิบกว่าปีแล้วไม่ได้แก้ไขอะไรต่างๆเนี่ยมัน มันเป็นการทำให้ กฎหมายมันมันตามไม่ทันกับสภาวะปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ฟังแล้วอิจฉาประเทศฝรั่งเศสเนอะก็ได้รีวิวกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายด้านสุขภาพทุกห้าปีบ้านเราเนี่ยกฎหมายลูกแก้ยากกว่ารัฐธรรมนูญนะคะอาจารย์ ดูอย่างพรบยานะคะอาจารย์ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบเนี่ยก็อายุเกินดิฉันไปแล้วนะคะในช่วงเวลานี้เนี่ยไม่เคยถูกแก้แต่รัฐธรรมนูญเนี่ยรู้สึกจะปาไปสิบกว่าฉบับอะค่ะในช่วงนั้น ในช่วงที่ผ่านมา
ก็ต้องพิจารณาว่าประเทศไทย
ค่ะปกครองด้วยระบบอะไรนะคะค่ะแต่ว่ามันมีประเด็นหนึ่งที่อาจารย์พูดแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะไม่แน่ใจเดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปถามทั้งทางอาจารย์ยุพดีแล้วก็คุณหมอพรหมินทร์เพราะอาจารย์บอกว่าในมาตราสามเนี่ยเออคุณพรหมินทร์เนี่ยบอกว่าในมาตราสามเนี่ยมันกำหนดแค่สิบสองเรื่องสิบสองเรื่องฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็เลยไม่ได้ใส่ได้แต่ว่าในมาตราสามสิบแปดตามที่คุณพรหมินทร์บอกเนี่ยคือค่าใช้จ่ายและ ไอ้ส่วนที่สนับสนุนสร้างเสริมการจัดให้บริการสุขภาพเนี่ยแต่ถ้ากฤษฎีกาไปเอาคำว่าค่าใช้จ่ายอย่างเดียวโดยไม่ได้เอาวรรคหลังของมาตรานั้นมาเลยเนี่ยอันนี้ดิฉันคิดว่ามันเป็นการตีความที่ผิดมากๆเลยมันไม่แน่ใจว่าคนตีความเป็นนักกฎหมายด้วยหรือเปล่าถ้าอ่านแค่คำคำเดียวแล้วตัดทิ้งเลยแบบนี้นะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวมาที่สองท่านที่เป็นผู้ให้บริการก่อนนะคะ มาที่เภสัชเพราะปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือห้ามจัดซื้อยารวมโดยเฉพาะการจัดซื้อยาในมูลค่าสูงเพราะทุกวันนี้เนี่ยยาโดยพื้นฐานเนี่ยโรงพยาบาลจัดซื้อได้อยู่แล้วตามระบบอย่างนั้นใช่ไหมคะแล้วก็แต่การจัดซื้อยารวมโดยเฉพาะยาที่มันมีราคาแพงจำเป็นต้องต่อรองมากๆเนี่ยต่อไปจะจัดซื้อไม่ได้ประโยชน์มันจะตกอยู่ที่ใครกันแน่นะคะกับการตีความแบบนี้แล้วผลกระทบมันจะคืออะไรนะคะอยากจะให้เภสัชกรหญิงดารินจึงวัฒนาวดีพัฒนาวดีนะคะจากตัวแทนชมรมเภสัชชนบทเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ